สวัสดีผู้มีบุญทุกท่านครับ วันนี้ผมจะพูดถึงวิธีการสอนธรรมะให้กับลูกน้อย เป็นคำสอนของท่านพระมหาวุฒิชัย วชิระเมธี เพื่อพ่อแม่ทุกท่านจะได้นำไปสอนให้กับลูกๆที่น่ารักครับ ไปฟังกันเลยครับ ธรรมะเปรียบเสมือนสะพานให้ทุกคนข้ามไปสู่ความดีงาม แค่ขึ้นต้นมาถ้าคุณแม่ไม่ยกมือสาธุ ก็คงจะเริ่มต้นหาวกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ แต่ขอให้ฟังกันต่อไปนะครับ เพราะต่อจากนี้ คุณแม่จะได้ไขข้อข้องใจ เรื่องที่อยากรู้มานาน อย่างการสอนธรรมะให้ลูก แล้วลูกได้เรียนรู้จริงๆ เริ่มสอนธรรมะลูกตอนไหนดี พระมหาวุฒิชัย วชิระเมธี เจ้าของนามปากกา ววชิระเมธี ท่านบอกว่าการสอนธรรมะให้ลูกนั้น พ่อแม่ต้องเริ่มตั้งแต่ลูกอยู่ในครรภ์ ระหว่างที่ตั้งครรภ์ พ่อแม่ก็ควรดำเนินชีวิตให้อยู่ในศีลธรรม ก็จะเป็นการปลูกฝังเมล็ดพันธุ์แห่งความดีงาม ที่จะเติบโตขึ้นในวันต่อๆไป แต่ถ้าเรามาปลูกฝังเขา วันที่เราคลอดออกมาแล้ว อาจจะช้าเกินไป หลายคนเปรียบเด็กแรกเกิดเสมือนผ้าขาว เพราะศักยภาพของลูกแรกเกิดนั้น เหมือนผ้าขาวที่พร้อมรองรับน้ำยาย้อมผ้า ก็คือคำสอนทุกรูปแบบ ถ้าคนเป็นพ่อแม่เอาสิ่งที่ดีไปย้อมให้ ลูกก็จะซึมซับสิ่งที่ดี แต่ถ้าพ่อแม่เป็นนักย้อมผ้าที่ไม่ฉลาด ก็อาจจะเอาน้ำยาที่ไม่ดี ไปเปรอะเปื้อนผ้าขาวผืนนั้น ก็ย่อมทำให้ผ้าขาวสีหมองไป และธรรมะคือสิ่งที่พ่อแม่จำเป็นต้องเรียนรู้ ที่จะเอาธรรมะไปย้อมลงในตัวลูกให้ได้ แค่เอ่ยคำว่าธรรมะ อย่าว่าแต่เด็กเลย แม้แต่ผู้ใหญ่บางคนก็ยังเมิน ไม่อย่างนั้น พระท่านคงไม่มีมุกตลกแทรกในการสอนธรรมะหรอกครับ ยิ่งถ้าจะให้จับลิง จับลูกวัยซน มานั่งเรียนธรรมะกันแล้วล่ะก็ ไม่มีทาง แต่อย่าเพิ่งท้อใจไปครับ เพราะการได้สนทนาธรรมกับท่านววชิระเมธี พระอาจารย์ท่านบอกว่า สอนลูกเรื่องธรรมะเป็นเรื่องไม่ยาก แต่ต้องมีเทคนิคแค่นั้นเอง มาฟังเทคนิคทั้ง3แบบกันครับ เทคนิคที่1 ปรุงแต่งสิ่งแวดล้อม ท่านววชิระเมธี บอกว่า จิตใจของเด็กมีแนวโน้มว่าจะสูงหรือต่ำขึ้นอยู่กับสิ่งแวดล้อมรอบตัวด้วย ที่เป็นเช่นนั้น เพราะการเรียนรู้ของเด็กตั้งแต่แรกเกิดจนถึง6ขวบ เกิดขึ้นจากการได้รับแรงบันดาลใจ มากกว่าการใช้เหตุผล ลูกๆของคุณแม่จึงเรียนรู้ผ่านประสบการณ์ตรง ที่ได้ดูได้รู้ได้เห็นได้ยิน ได้ลิ้มรสและได้สัมผัส ทุกสิ่งล้วนกลายเป็นประสบการณ์ชีวิตของลูกทั้งสิ้น เทคนิคที่ 2 พ่อแม่คือโทรทัศน์ โทรทัศน์จะมีอยู่แค่ช่องเดียว ผู้ชมไม่สามารถกดรีโมทไปเลือกชมรายการอื่นได้ เพราะฉะนั้นชีวิตของพ่อแม่คือรายการโทรทัศน์ที่ on air ในช่อง และเปิดให้ลูกดูตลอด 24 ชั่วโมง ในใจของลูก พ่อแม่จึงเป็นตัวแสดงตลอดเวลา เราอยากให้ใจของลูกสัมผัสคุณธรรม โทรทัศน์ช่องนี้ก็จะต้องฉายหนังเกี่ยวกับคุณธรรมให้ลูกดู เพราะการเรียนรู้ที่ดีที่สุดของลูก คือการทำตามแบบอย่างของพ่อแม่ เทคนิคที่ 3 มีศิลปะในการสอน ถ้าคุณแม่ไปเรียกเจ้าตัวเล็กมา ไม่ว่าจะด้วยวิธีใดก็ตาม พอเขามาแล้วบอกตรงๆไปว่า แม่จะสอนธรรมะให้ลูก ไม่ใช่แค่ลูกทำหน้างง แต่ยังลุกขึ้นวิ่งหนีไปทำกิจกรรมอื่น การที่จะสอนธรรมะให้ลูก ไม่ควรสอนกันตรงๆ แต่ควรทำให้ลูกเห็น ว่าธรรมะเป็นเรื่องใกล้ตัว ธรรมะเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวัน และควรจะสอนอ้อมๆ เช่น การสอนผ่านการ์ตูนหรือนิทาน เพราะเด็กมักฟังนิทานอยู่เสมอ และจะได้รับการปลูกฝังทัศนคติที่ดีในการดำเนินชีวิตผ่านนิทาน โดยที่ลูกไม่รู้สึกตัวว่าพ่อแม่สอนธรรมะอยู่ การสอนแบบอ้อมๆนี้จะแทรกซึมเข้าไปทุกวัน ทำให้ลูกไม่รู้สึกต่อต้านกับการสอนธรรมะ ด้ายแดงครูบาบุญชุ่ม ด้ายแดงอันเป็นเอกลักษณ์ของพระครูบาบุญชุ่ม ประคำ5ลูกแทนพระเจ้า5องค์ มาพร้อมพยัญคละแบบ ขนาดพกพา ใส่เพื่อเป็นสิริมงคล เสริมดวงชีวิต แคล้วคลาดปลอดภัย เปิดบูชาด้ายแดง ราคา 139 บาท แต่สำหรับท่านผู้มีบุญ สั่งซื้อทางไลน์ได้ในราคาพิเศษเพียง 99 บาท ส่งฟรี แอดไลน์มาที่ @ธรรมะทำบุญ ตามชื่อที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอครับ แล้วทักเข้ามาได้เลยครับ เพื่อช่วยสนับสนุนช่องให้ทำคอนเทนต์ดีๆ และรายได้ส่วนหนึ่งจะนำมาถวายเป็นปัจจัยช่วยเหลือทางวัดต่างๆครับ ขอให้ทุกท่านประสบแต่ความสุข ความเจริญ ขอบพระคุณผู้มีบุญทุกท่านครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับวิธีการสอนธรรมะให้ลูกน้อย ในแบบของท่านพระมหาวุฒิชัย วชิระเมธี หากชอบรบกวนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ วันนี้ผมต้องลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีผู้มีบุญทุกท่านครับ